นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยปลัดจังหวัด นายอำเภอแว้ง นายกกิ่งกาชาดอำเภอแว้ง พร้อมกรรมการ ปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไม้ฝาด สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย ร่วมลงพื้นที่บ้านไม้ฝาดหมู่ที่ แปด ตำบลกายูคละอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เพื่อที่จะเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยที่เป็นกลุ่มเปราะบางจำนวนสองราย ได้แก่นางลีเยาะเจมะอายุ แปดสิบเก้า ปี และนายมะนาแสสาแลมา ขออภัยค่ะสาแลแม่ค่ะอายุ ห้าสิบแปด ปี ซึ่งทั้งสองรายนะคะอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไม้ฝาด โดยมีญาติและครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิด ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและคณะก็ได้เยี่ยมและให้กำลังใจ พร้อมทั้งร่วมมอบถุงยังชีพ สภากาชาดไทยและถุงความห่วงใยจากผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงในเบื้องต้นค่ะ